ตลาดรถยนต์นับวันมีแต่มูลค่าจะเพิ่มขึ้น ดูจากตัวเลขการขายรถยนต์ในช่วงครึ่งปีแรก 2566 อยู่ที่ 406,131 คัน และคาดการณ์ว่ายอดขายรถยนต์ในปี 2566 จะอยู่ที่ 855,000 คัน เพิ่มขึ้น 0.7% จากปีที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าการมีรถยนต์สักคัน เราต้องรักและอยากบำรุงรักษารถที่เราใช้งานให้สวยงามคงทนอยู่เสมอ จึงเป็นที่มาของพรีเมียมคาร์แคร์ซึ่งเป็นธุรกิจบริการรถยนต์แบบครบวงจรที่ก่อตั้งมา 30 ปี การันตีคุณภาพจากรถที่มาใช้บริการกว่า 1,700,000 คัน มีหลายคนเคยถามว่าอยากลงทุนในธุรกิจนี้ควรทำอย่างไร และนี่คือโอกาสที่ดี เพราะตอนนี้พรีเมียมคาร์แคร์เปิดแฟรนไชส์ให้ผู้ที่สนใจลงทุนได้ทั่วประเทศ รู้จักพรีเมียมคาร์แคร์ธุรกิจสุดว้าวของคนรักรถ บริษัท TVC คาร์แคร์จำกัดเจ้าของเครื่องหมายการค้าพรีเมียม ได้เปิดดำเนินกิจการตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม 2537 ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา 30 ปี ให้บริการเคลือบเซรามิก เคลือบสี พ่นกันสนิม ล้างห้องเครื่อง พ่นขจัดเชื้อโรค ติดตั้งฟิล์มกรองแสง และอุปกรณ์เสริมต่างๆ ตลอดจนการเตรียมรถใหม่ก่อนส่งมอบตามโชว์รูมต่างๆ โดยมีพนักงานมากกว่า 1,250 คน ทั้งนี้บริษัท TVC Car Care จำกัด ยังมีบริษัทในเครืออีก 3 บริษัทได้แก่ บริษัทนวพรโอเปอเรชั่นให้บริการผลิตอุปกรณ์ตกแต่งยานยนต์ บริษัทนวพรโลจิสติกทำธุรกิจในการรับส่งรถยนต์ด้วยรถบรรทุกรถไปส่งตามโชว์รูมต่างๆ บริษัทนวพรขนส่ง ให้บริการกระจายสินค้าให้กับบริษัทชั้นนำในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลสิ่งที่ทำให้คนจดจำบริษัท TVC Car Care จำกัดคือสติกเกอร์พรีเมียมที่มีตัว E สีแดงอยู่ที่ด้านซ้ายของท้ายรถ โดยสัญลักษณ์ได้รับการออกแบบเป็นอย่างดี ต้องการสื่อสารว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยที่ได้พัฒนาธุรกิจตามยุคสมัยมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ปัจจุบันบริษัทภายใต้เครื่องหมายการค้าพรีเมียมมีพนักงานกว่า 1,000 คนทั่วประเทศ ลงทุนกับพรีเมียมคาร์แคร์ดียังไง ทำไมถึงน่าลงทุน จากตลาดรถยนต์ที่เติบโตต่อเนื่อง แน่นอนว่านั่นคือฐานลูกค้าที่สำคัญมาก ซึ่งคนรักรถย่อมต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ยิ่งเป็นรถใหม่ราคาแพง การดูแลยิ่งต้องการความพิถีพิถัน และพรีเมียมคาร์แคร์มีประสบการณ์ในธุรกิจนี้ และมีการพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ทั้งในแง่สินค้าและบริการต่างๆ และเป็นบริษัทแรกที่ใช้สารเทฟลอน ซึ่งมีต้นทุนที่สูงแต่คุณภาพดีนำมาผสมสารเคลือบสีเพื่อให้ความลื่นเงางามกับผิวรถยนต์ สร้างความประทับใจให้ลูกค้าได้มากในยุคแรก จากนั้นเทคโนโลยีการเคลือบสีก็ได้เริ่มเปลี่ยนไป บริษัทจึงพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับเคลือบเซรามิกของพรีเมียมคาร์แคร์ใช้ชื่อว่าเซรามิกโคติ้ง PC9 มีประสิทธิภาพเป็นลำดับต้นๆของประเทศ ตอกย้ำความเอาใจใส่ในการดูแลรถยนต์ของลูกค้าได้อย่างดี โดยข้อดีที่บอกว่าลงทุนกับพรีเมียมคาร์แคร์ไม่มีคำว่าผิดหวัง สร้างรายได้ดีแน่ด้วยปัจจัยรายด้านได้แก่ 1.
มีประสบการณ์ยาวนานถึง 30 ปี มองเห็นทุกปัญหาและเข้าใจทุกความต้องการของลูกค้าและผู้ลงทุน 2. ผู้ที่ร่วมลงทุนจะได้รับการออกแบบตกแต่งป้ายภายนอกและภายในศูนย์บริการ 3. จะได้ผลิตภัณฑ์และสินค้าสำหรับให้บริการลูกค้าในการเริ่มธุรกิจ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งด้วยการรับประกันนานถึง 1 ปี 4. มีการวางระบบบริหารจัดการภายในศูนย์ให้เป็นอย่างดี 5. มีการฝึกอบรมการทำงานของช่างและพนักงานในศูนย์บริการ 6. เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ในระยะยาวที่มีการวางระบบคอมพิวเตอร์เพื่อการรับรู้รายรับรายจ่ายได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว 7. ให้การส่งเสริมด้านการตลาดพร้อมโฆษณาประชาสัมพันธ์ ด้วยความน่าสนใจเหล่านี้กล้าพูดได้เลยว่าพรีเมียมคาร์แคร์ใส่ใจและดูแลผู้ลงทุนในทุกขั้นตอน ยิ่งถ้ามีธุรกิจที่เกี่ยวข้องด้วย เช่น ธุรกิจดั้งเดิมเป็นอู่ซ่อมรถ ศูนย์รถมือสอง ร้านประดับยนต์ การลงทุนกับพรีเมียมคาร์แคร์จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ที่มากขึ้น อยากลงทุนกับพรีเมียมคาร์แคร์เริ่มแบบไหนทำอย่างไร ปัจจุบันบริษัทมีความพร้อมที่จะขยายสาขาธุรกิจพรีเมียมคาร์แคร์ในรูปแบบแฟรนไชส์ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าใหม่และลูกค้าดั้งเดิมที่มีอยู่จำนวนมาก อย่างไรก็ตามทางบริษัทยังให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพและบริการที่ดีเป็นสำคัญ ดังนั้นผู้ที่สนใจลงทุนต้องเริ่มจากการพูดคุยรายละเอียดเบื้องต้น รวมถึงรับฟังเงื่อนไขในการลงทุนเพื่อให้ทุกสาขาเป็นมาตรฐานเดียวกัน นอกจากนี้ผู้ลงทุนควรมีใจรักในงานบริการเป็นสำคัญ รวมถึงมีเงินทุนสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ ซึ่งงบประมาณในการลงทุนขึ้นอยู่กับรูปแบบของศูนย์บริการ รวมถึงการตกแต่งภายในต่างๆ ด้วยรูปแบบสัญญาแฟรนไชส์กำหนดระยะเวลา 3 ปี และด้วยทีมงานที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพ พร้อมดูแลผู้ลงทุนทุกสาขาให้เติบโตสร้างรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นสุดยอดธุรกิจที่น่าสนใจ ขอเพียงแค่มีใจรักและทุ่มเทให้กับธุรกิจเต็มที่ ซึ่งโอกาสประสบความสำเร็จก็จะมีสูงมาก พิเศษพรีเมียมคาร์แคร์มอบโปรโมชั่นจัดโฆษณาผ่านสื่อและแจกของแถมให้ลูกค้าในระยะ 3 เดือนแรก พิเศษเฉพาะผู้ที่ลงทุน 30 รายแรกเท่านั้น และสำหรับผู้ที่สนใจต้องการลงทุนในช่วงนี้ นับว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการลงทุน เพราะพรีเมียมคาร์แคร์มีการจัดโปรโมชั่นที่ช่วยการสนับสนุนโปรโมทศูนย์บริการใหม่ให้กับผู้ที่ลงทุน โดยพรีเมียมคาร์แคร์จะจัดโฆษณาผ่านสื่อและแจกของแถมให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในระยะ 3 เดือนแรก เรียกได้ว่าพร้อมสนับสนุนผู้ที่มาลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์พรีเมียมคาร์แคร์อย่างเต็มที่สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนอยากลงทุนกับพรีเมียมคาร์แคร์สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0894458034 ติดต่อคุณคมสัน 0880027641 ติดต่อคุณวราพร 0953707971 ติดต่อคุณกิติชัย และ 029383588 ต่อ 93
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187